อานิสงส์จากการถวายตาลตุงเงินตุงคำจะทำให้เป็นผู้มีทรัพย์สมบัติไม่พบเจอกับความลำบากทั้งในชาตินี้และในชาติใดๆ วัดแม่ลานเหนือ ตำบลห้วยอ้อ อำเภอลอง จังหวัดแพร่ ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธา ร่วมงานมหากุศล ประเพณีตั้งธรรมหลวง เทศมหาชาติเวสสันดรชาดก ถวายตาลตุงเงินตุงคำ ถวายตาลข้าวใหม่ ถวายตาลไม้หลัวหิงไฟพระเจ้า ถวายตาลปิมปาสารูปเจ้า หรือพระพุทธรูป ตรงกับวันอังคารที่ สิบสี่ มกราคม และวันพุธที่ สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกา ถึงเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกา ณ วัดแม่ลานเหนือ ตำบลห้วยอ้อ อำเภอลอง จังหวัดแพร่ ติดต่อร่วมสร้างมหาบุญกุศลทานบารมี และรับตุงเงินตุงคำ ใส่ปัจจัยสำหรับใส่ชื่อ วันเดือนปีเกิดได้ที่ วัดแม่ลานเหนือ โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ หก สี่ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม พระอธิการจันทรัตน์ จันทวังโส เจ้าอาวาสวัดแม่ลานเหนือ